สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ ถ้าท่านไหนไม่มีเวลาไปไหนไกลๆ แนะนำมาเที่ยวสวนนะคะ มีดอกไม้สวยๆ นาทีสุดท้ายแล้ว เพราะบานเต็มที่แล้วกำลังจะโรยนะคะ อยากให้ดูดอกไม้สวยๆหน่อยนึง ว่าดอกจะใหญ่และบานแค่ไหนนะคะ มาดูกันเลย สีมันจะสวยมากค่ะ นี่เป็นสีชมพู สีบานเย็นนะคะ แล้วก็มีสีขาวอีกโอ้มีเยอะแยะมากมายค่ะโอ้ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่มากโอ้ดอกใหญ่เห็นไหมคะเท่าฝ่ามือเลย ถ้าท่านไหนนะคะ อยากมาแอวนะคะ มาได้เลยมาถ่ายรูปได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับมากๆค่ะ มาเลย ผู้หญิงคนไหนนะคะ รักสวยรักงาม อยากถ่ายรูปกับดอก เชิญได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาแอวสวนกันเยอะๆนะคะ ไม่มีอะไรจะขายนะคะ อยากแนะนำให้มาแอวเฉยๆ มาชมความสวยของดอก กว่าจะปลูกอีกทีก็คงจะเป็นปลายปีหน้านะคะ แต่ปลายปีนี้อยากให้มาชมดูนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ